สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็แกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ลักษณะนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ เครื่องนี้มาในอาการที่บอกว่าเปิดปั๊บนะครับ เปิดแป๊บเดียวแล้วก็ดับนะครับ ร้อนแป๊บเดียวแล้วก็ดับไปเลยนะครับ ที่ผมทดสอบดูในเบื้องต้นนี้ยังไม่ถึงกับขั้นร้อนเลยนะครับ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวทำการทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายกันนะ ปกติผมไม่แน่ใจว่าเครื่องทำอุ่นเวลาเราเปิดน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะทำงานแล้วก็ติดเลยประมาณนี้นะครับ อาจจะมีน้ำมีอะไรนะอ่ะให้ทุกคนสังเกตที่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี่ก็คือแทนหม้อต้มนะ ถ้าสว่างก็คือมีไฟมาที่หม้อต้มแล้วก็ร้อนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะผมจะเปิดนะครับ 3 2 1นี่ครับ เปิดแป๊บเดียวแล้วก็ดับเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นตัว control ข้างหน้านะครับ ที่ผมแกะออกมานะครับ ก็จะมีปุ่ม reset ปุ่ม up down นะครับ อันนี้เพิ่มความร้อนนะครับ เพิ่มลดความร้อนแล้วก็ปุ่ม test นะครับ มี reset มี test นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ยังไงนะ อ่ะ ก็ตามนี้นะ ก็กดปุ่ม test ไม่ได้ กด up กด down อะไรไม่ได้ แต่กดได้อยู่ปุ่มหนึ่งคือปุ่ม reset นะครับ กด1ครั้งนะสังเกตดูนะครับ 3 2 1กดปั๊บแล้วก็ติดแล้วก็จะดับประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยลักษณะนี้นะแล้วก็ดับนะครับ ถ้ากดแช่ยาวไว้เลยได้อยู่นะครับ อย่างนี้ได้นะ แล้วเราก็สามารถปรับความร้อนเพิ่มลดได้นะครับ เนี่ยไอสีเขียวๆนี่ก็จะเป็น อันนี้สีเขียวจะเป็นลักษณะไฟร้อนน้อยนะครับ ร้อนน้อยนะอันนี้ร้อนน้อยนะ สังเกตดูที่ไฟนะครับ อันนี้ up นะครับ up ก็คือเพิ่มไฟขึ้นนะครับ จะเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อปล่อยก็ดับไปเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรนะครับ ไม่แน่ใจยังไล่หาสาเหตุยังไม่เจอนะครับ แต่ก็เราก็มาแบ่งส่วนแบ่งภาคการทำงานกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ในเบื้องต้นนี่ก็จะมีตัววงจรนะครับ มีวงจรก็จะมีบอร์ด2บอร์ดนะครับ บอร์ดแรกเนี่ยที่เราเห็นใกล้เราตรงนี้จะเป็น ที่ผมส่องดูจะเป็น IC MCU นะครับ MCU ก็คือน่าจะ control ตรงนี้นะครับ control เร่งลดความร้อนนะครับ ความร้อนนะ แล้วก็เป็นลูกเล่นอะไรประมาณนั้น แล้วก็สร้างสัญญาณพันนะครับ หรือว่าควบคุม triac นั่นเองไอชุดนี้ครับ ชุดนี้จะไม่มีหน้าที่ไป control ในส่วนของ ชุดรีเลย์ที่ตัดต่อนะครับ แล้วมาชุดนี้ครับคราวนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด power นะครับ ชุดเมนบอร์ดหลักๆนะครับ เป็นชุดไฟเข้านะครับ ไฟตรงนี้นะครับรีเลย์ตรงนี้ก็จะถ้ารีเลย์ตรงนี้ตัดต่อได้ต่อเนี่ยก็จะส่งไฟมาที่ คอยหม้อต้มตรงนี้นะครับ มาขดลวดหม้อต้มนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น transformer นะครับ เป็น CT นะ เป็นตรวจจับกระแสนะครับ แล้วก็ IC ตัวนี้เท่าที่ตรวจสอบก็คือเป็น IC ที่ใช้ในการตรวจจับกระแสส่งสัญญาณมาให้ control SCR แล้วก็ control relay อีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าบอร์ดตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ไอ้เจ้าบอร์ดตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงขอดูเบอร์ IC นะครับ ขอดูเบอร์ IC แล้วก็อาจจะลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ อาจจะลองเปลี่ยนดูก่อนนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปศึกษาในส่วนของแต่ละขาของ IC ว่าเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็เราจะตรวจสอบยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ดูแล้วเบื้องต้นก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเห็นมี IC นะครับ เราก็ต้องวัดตัวต้านทานวัดอะไรก่อน สุดท้ายก็ต้องลองทดสอบเปลี่ยน IC ดูนะครับ แล้วก็วัดแรงดันก่อนหลังจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันก่อนและหลังของ IC ตัวนี้นะครับ ก่อนเปลี่ยนนะ วัดแรงดันก่อนเปลี่ยน ถ้าเกิดสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนแล้วก็ทำงานได้ เราค่อยมาดูหลักการทำงานของเขาจะเป็นยังไงนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมไล่วงจรอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ พยายามทำความเข้าใจในระบบของเขานะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเปลี่ยน IC นะ ก็พอดีว่า IC ยังหาไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็เปิด Data Sheet นะครับ เปิด Data Sheet ดูก็จะเจอนะครับ เจอข้อมูลเยอะแยะนะครับ ก็พอได้เป็นแนวทางในเบื้องต้นนะครับ ก็โดยระบบโดยรวมนะครับ ระบบโดยรวมนะ ก็บอร์ดนี้นะครับ บอร์ดนี้จะเป็นชุด power board นะครับ ก็จะเป็นชุด control นะ control relay นะครับ ซึ่ง relay ก็จะมี 2 ตัวนะครับ เท่าที่ผมไล่ๆดูนี่ รีเลย์ตัวเล็กนะครับ จะจ่ายไฟมาให้กับรีเลย์ตัวใหญ่นะครับ จ่ายไฟให้รีเลย์ทำงานนะ ถ้าตัวเล็กไม่ทำงานก็จะถูกตัดการทำงานนะครับ แล้วก็ IC ตัวนี้ครับ IC ตัวนี้ ด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลยนะ ก็เลยไปเปิดนะครับ ก็เจอเป็น Earth Leakage นะครับ Earth Leak Detector นะ ก็คือIC ตัวนี้จะตรวจจับกระแสรั่วไหลนะครับ หรือว่าไอ้พวกไฟรั่วนะครับ ก็เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ ก็จะมี ทั้งหมดอยู่ 8 ขานะครับ มี block diagram ของเขานะครับ ตรงนี้นะ ขา 8 ใน VCC นะครับ แล้วก็ขาที่จะตรวจจับก็จะเป็นขา 1 ขา 2 อะไรประมาณนี้นะครับ output ขา 7 เนี่ยจะส่งมาที่ SCR นะครับ ซึ่งตอนแรกนี่ก็ยังไม่ได้ดูว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของ SCR นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็บอกโน่นนี่นั่น ซึ่งก็ดูแล้วก็ค่อนข้างจะ สับสนวุ่นวายนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะบอกเวลาเขา test วงจรเขา ถ้า trip voltage เนี่ย เวลาทริปก็น่าจะลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ เวลา test เวลาอะไรนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ยุ่งกับ IC สักเท่าไหร่นะครับ มีอะไรต่างๆ ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบการทำงานของเขานะครับ เนี่ยขา7นะครับขา7เนี่ยเขาก็จะต่อตรงกับ SCR นะครับเนี่ยต่อตรงกับ SCR ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบนะครับ อันนี้เขาจะออกแบบมาให้ใช้กับ SCR SCR เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ เวลา trig แล้วนี่ก็จะ trig เลยนะครับ trig กระแสได้ทางเดียวนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ หยุดการ trig ของเขาได้ซึ่งให้ทุกท่านไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง SCR ตัวนี้นะครับตัวนี้นะแล้วเราก็จะไล่วงจรอีกทีนึงซึ่งผมไล่มาถึง SCR แล้วล่ะยังไม่ได้ถอดนะครับ คราวนี้เวลาระบบหรือว่าตัว IC เนี่ยเขาตรวจจับแรงดันได้นะครับหรือว่ากระแสรั่วไหลได้เนี่ยเกินค่าที่เขาตั้งไว้ซึ่งผมก็ ศึกษาไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆนะครับเขาก็จะส่งสัญญาณออกมานะครับหรือ trig นี่แหละ trig ให้ SCR นำกระแสนะครับ แล้วประเด็นคือ SCR trig จะทำยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เป็นได้ว่า SCR เขาอาจ จะ trig แล้วนะครับ trig แล้วเปิดปั๊บแล้วก็ติดเปิดปั๊บติดแล้วก็ดับเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยนะ เนี่ยเปิดแล้วดับเลยนะครับเปิดแล้วตัดเลย หรือมีกระแสรั่วไหล นะครับ เราก็ไม่รู้นะ ถ้ากดปุ่ม test ค้างไว้นะครับปุ่ม test ค้างไว้อย่างนี้นะก็ทำงานได้นะครับเนี่ยแล้วก็ติดติดดับดับอยู่ พอปล่อยก็ดับเลยนะครับ อันนี้ เราต้องมาตรวจสอบเจ้าตัว SCR ก่อนเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือปกตินี่เราจะกดปุ่ม test ได้อันนี้ปุ่ม reset นะ reset คือ reset ระบบให้ทำงานนะครับอันนี้ปุ่ม test พอกด test ปกตินี่เขาก็จะตัดนะครับตัดแล้วก็ตัดการทำงานอันนี้ก็เงียบไป ไอ้ปุ่ม test เนี่ยไล่ระบบแล้วเนี่ยจะวิ่งเข้าที่ SCR นะครับวิ่งเข้า SCR นะ ไอ้ reset เนี่ยเพราะฉะนั้น SCR เนี่ยจะเป็นพระเอกของงานนี้นะครับ เป็นตัว ตัดต่อชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้เราไล่ดูวงจรกันนะครับ ค่อนข้างจะ วุ่นวายนะผมไม่ได้เขียนวงจรให้ดูนะครับ คราวนี้เราลองไล่ดูครับ ตัวนี้ก็คือ SCR นะครับ1 2 3เนี่ยคือ SCR นะครับนี่ SCR นะตัวนี้ก็เป็น IC นะครับอันนี้ขา gate นะครับ SCR มี3ขานะ ขา gate ก็จะ ถูกออกมา trig นะครับพอ trig เสร็จไอ้2ขานี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์ครับทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์นะ ก็เดี๋ยวเราดู SCR หน่อยนึงนะครับ SCR ก็จะมีขา3ขานะครับขา gate นะครับขา gate เนี่ยเป็นขาที่สั่งให้ทำงานนะก็ขากลางนะครับ แล้วก็ขาคาโทดแอโทดนะครับ ขา A ขา K อะไรประมาณนี้นะครับ SCR นี่เขาจะนำกระแสได้ข้างเดียวนะครับข้างเดียวนะถ้าเราออกมาวัดนี่2ขาเนี่ยเขาจะยังไม่ต่อถึงกันนะครับถ้าวัดแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอาไฟบวกเข้าที่ขา gate นะครับถ้าเราต่อถูกขั้วนะ มิเตอร์ก็จะ trig และค้างไว้นะครับเดี๋ยวจะต้องได้มีการทดสอบนะครับผมยังไงผมก็คงจะต้อง ดูเจ้า SCR นี้ก่อนนะครับ คราวนี้เวลาเราไล่วงจรจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผมไล่วงจรคร่าวๆนะครับ ผมยังไม่ได้ดูหลักการทำงานโดยรวมของเขานะครับ ก็จะเริ่มจากตรงนี้เป็นไฟบวก ตรงนี้เป็นไฟบวกนะ เป็นกระแสสลับนะครับเป็นไฟวิ่งมาที่บอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาวิ่งมาที่บอร์ดนี้แล้วคราวนี้บอร์ดนี้อะไรเดี๋ยวเลยไปนิดนึง บอร์ดนี้คืออะไรครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ด โปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เขาจะทำหน้าที่ เพิ่มลดเร่งไฟนะครับ เร่งไฟก็คือให้น้ำอุ่นหรือน้ำไม่อุ่นอะไรประมาณนี้ ด้วยการที่กดสวิตช์หน้าเครื่องนะครับ กดตรงนี้กดปุ่ม up ปุ่ม down นะครับ จะไม่เกี่ยวกับปุ่ม test กับ reset เลยนะครับ ไม่ปุ่ม reset กับปุ่ม test เลยนะ คือไม่เกี่ยวกับระบบไอ้ตัดตัดต่อต่อนี่เลยนะครับ ไม่เกี่ยวเลย ตัวนี้ไม่ได้ control เรื่องรีเลย์เลยนะครับ ไล่เสร็จแล้วเนี่ยไล่ดูแล้วนะครับ เพราะว่านี่สายสัญญาณไม่มีตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะเขียนโปรแกรมให้มา control ไอ้ตัว LED ไอ้สี่สีนี่ตัวเองครับ3 4สีเนี่ยนะครับ สีแดงสีเขียวอะไรก็ว่าไป ก็เขียนโปรแกรมออกมานะครับ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณให้กับเจ้าตัว triac ตัวนี้นะครับ ส่งสัญญาณมา control ขา gate นะครับ ให้เพิ่มไฟให้ไฟมากไฟน้อยให้ไฟแรงไฟเบาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าทำได้ไหมเราก็ทำได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เปิดนะ เปิดเครื่องนะครับ ผมเปิดแล้วนะ เปิดปั๊บผมกดปุ่ม reset ค้างเอาไว้ เนี่ยบังคับให้ reset ไว้นะครับ ตอนนี้สีเขียว สีเขียวก็คือเบาที่สุดนะ สีเขียวเบาที่สุดนะครับ ลองดูนะ สีเขียวเบาที่สุด ก็กดปุ่ม ไม่ up ก็ down ลองดูเนี่ยครับเขาเปลี่ยนสีละดูหลอดไฟนะครับ พอเรากดดูหลอดไฟ เนี่ยครับ มันจะมีสว่างมาก อันนี้สว่างสุดๆละ สุดๆก็อาจจะเป็นสีแดงนี้ครับ เบาลงหน่อยสีฟ้าสีน้ำเงินนะอันนี้เบาสุดก็สีเขียวเขาก็แทนสีไป อันนี้ก็ถือว่าทำงานได้นะครับ ปกตินะ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยนะครับ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลย แต่ระบบเนี่ย เรากด reset เสร็จ พอเราปล่อยเขาก็ทำงานนะครับ อันนี้เรากด reset ค้างเอาไว้ก็ยังทำงานอยู่ ก็แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ปิดก่อนนะ เพราะฉะนั้นสาย control เราไล่สาย control ดูนะครับเนี่ยสาย control ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับอันนี้มา control ด้านนี้ ตัวนี้ก็มา control ด้านนี้ อันนี้เราเพื่อจะหาว่าบอร์ดไหนที่เสียกันแน่นะครับ ซึ่งดูหลักแล้วนะครับ ซึ่งดูหลักๆแล้วบอร์ดนี้เสียนะครับ บอร์ดนี้เสียนะ จะเสียตัวไหนคราวนี้ คราวนี้ครับ ระบบเขาเป็นยังไง เรามาไล่หลักการกันคร่าวๆพอที่จะทำไปได้นะครับ ไฟบวกครับ ไฟบวกวิ่งมาตรงนี้ เนี่ย ไฟบวกวิ่งมาตรงนี้ครับ จากนั้นนี่ไฟบวกก็จะวิ่งมาด้านนี้นะครับ ต้องไล่ดูหน่อยนะ ไล่มาด้านนี้ครับ ไฟบวกวิ่งมาด้านนี้ แล้วเข้ามาที่ Contact Relay นะครับ มีการซ่อมมาหน่อยแล้วนะ เข้ามาที่ Contact Relay นะครับ เนี่ย รีเลย์ตัวเล็กนะครับ ไฟบวกนะ ไฟบวกจากจุดนี้เลยครับ เนี่ย ไฟบวกสีแดงตรงนี้นะครับ ก็เป็นไฟไลน์นั่นแหละ ไฟ AC นะครับ วิ่งมาด้านนี้นะครับ วิ่งมาด้านนี้ ปื๊ดเข้ามา จากนั้น Contact Relay ครับ เขาก็จะต่อกัน อันนี้จะเป็นคอยนะครับ เป็นขดลวดนะ เป็นขดลวด Contact ก็จะมี ตรงนี้ Common ครับ อันนี้อาจจะเป็น NC NO นะครับ เราลองวัดดู ก็ต้องไล่ ค่อยๆไล่วงจรไปอย่างนี้นะครับ ลองดูนะ ฟังเสียงนะครับ อันนี้เป็น NC นะครับ เขาต่อเป็น NC อยู่ ถ้ารีเลย์ทำงานนี่ก็จะมาต่อตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ใช้อะไรครับ แค่ถึงเวลาที่เกิดมีการหยุดการทำงานของเครื่อง หรือว่าการไฟรั่ว รีเซ็ตอะไรเงี้ยครับ หรือว่ากัดการกด test เครื่องเนี่ย ตัวนี้ไฟก็จะโยกมาด้านนี้ครับ ไฟก็จะหยุดจ่าย ไฟนี่เขาจ่ายไปไหนคราวนี้ อันนี้ไฟบวกนะ ไฟ AC มานะครับ ยังเป็นกระแสสลับอยู่นะ หรืออาจจะเป็นกระแสตรงก็ว่าไปมาตรงนี้ปั๊บ แล้วเขาวิ่งมาตามนี้ครับ วิ่งมาตามเส้นนี้ เราก็ไล่มาครับ ไล่มา ผ่าน R ตัวนี้ ผ่าน R ตัวนี้นะครับ ผ่าน R ตัวนี้ แล้วก็ออกจาก R ตัวนี้มา แล้วก็มาเจอ capacitor ตัวนี้ลดแรงดันลงมานะครับ drop ลงมา ค่อมลงมานะครับ เราจะเห็นว่าวงจรนี้เนี่ย วงจรพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย จะมีไดโอดแล้วก็มี capacitor จะไม่มี IC regulator ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะมี ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง แล้วก็แปลงไฟลงไปให้เหลือ 5 โวลต์ 12 โวลต์ก็ว่าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ว่ากันนะ ตรงนี้ก็จะลดแรงดันลงมาครับ ลดแรงดันลงมาด้วย capacitor นี่ก็หลวมแล้วนี่ อาจจะมีปัญหานะครับ เขาลดแรงดันลงมาด้วย capacitor นะครับ จากนั้นก็ปล่อยเป็นแรงดันกระแสตรงนะครับ พวกไดโอดพวกนี้ก็จะ rectify ไปนะครับ เป็นไดโอด half wave full wave หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ได้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เข้ามาที่รีเลย์ตัวนี้นี่จ่ายไฟเข้ามารีเลย์ตัวนี้ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้หยุดการทำงานรีเลย์ตัวนี้ก็จะพลอยหยุดไปด้วย รีเลย์ตัวนี้ทำอะไร ตัวนี้เป็น power relay ถ้าตามศัพท์เราอาจจะเรียกเป็น power relay เพราะว่าเขาจะต่อไฟไลน์ตรงนี้ให้หากันนะครับ ไฟไลน์มาจากไหน ไฟไลน์มาจากตรงนี้ เนี่ยไลน์มาจากตรงนี้ ผ่านเจ้าเทอร์โมสตัตตรงนี้นะครับ ผ่านเทอร์โมสตัตเนี่ย ผ่านเทอร์โมสตัตแล้วก็ยังไม่ต่อกัน ถ้าตรงนี้ต่อกันหม้อต้มก็ติดทำงานเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ SCR ทำอะไรคราวนี้เราไล่ดูนะครับ ตรงนี้คือขา gate ตรงนี้คือขา gate นะครับ ส่วนตรงนี้คือขา A กับขา K ตรงนี้เป็นสวิตช์นั่นเอง ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะ ถ้าสวิตช์เขาต่อกัน เนี่ย สวิตช์เขาต่อกัน สวิตช์ตรงนี้วิ่งไปครับ เขาไปตรงไหน เขาวิ่งมาตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้คือ คือคอยรีเลย์ครับ ไฟเนี่ยอาจจะมาจากตรงนี้ หรือไฟอาจจะมาจากตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ไฟอาจจะมาจากตรงนี้ แรกๆตอนแรกผมไล่ผมก็งงอยู่นะครับเนี่ยคอยรีเลย์อยู่ตรงนี้นะ แล้วมีไฟมาเนี่ยไฟมานะครับ ไฟอาจจะมาตรงนี้ ไฟมาตรงนี้ จากนั้นก็ไฟก็จะต้องไหลครบวงจรนะครับ ไหลครบ ground นะครับ ไหลครบ ground นะ เมื่อไหร่ที่ไฟไหลครบ ground เนี่ยครบวงจรเนี่ยก็คือ SCR ตัวนี้นำกระแสครับช็อตอย่างนี้เลยก็คือเขาเป็นสวิตช์นะ ไฟเนี่ยเขาจะไหลลง ground ถูกดึงลง ground เลย ตัวนี้คือ ground ตัวนี้คือ ground นะครับ เมื่อถูกดึงลง ground ตัวนี้ไม่ทำงานครับรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงาน เมื่อรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานหน้าสัมผัสจากที่เขาแตะอยู่ตรงนี้ เขาก็มาด้านนี้ครับ มาด้านนี้นะ มาด้านนี้ พอมาด้านนี้ไฟก็จ่าย ไฟก็หายครับ ไฟก็หายไปหมด ก็เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา SCR ตัวนี้ออกระบบน่าจะทำงานได้นะครับ หรือไม่ก็ลอยออกลองดูจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะ ลองดูครับ คราวนี้เราหา ground คราวนี้ ground ระบบอยู่ตรงไหนอยู่ตรง C เนี่ยครับเนี่ยอยู่ตรง C เนี่ยขั้ว C นะขั้ว C ก็อาจจะเป็นขั้วนี้นะครับขั้วนี้ ลองดูลองเช็คดูครับเนี่ยขั้ว C ขั้วนี้นะครับขั้ว C ขั้วนี้ก็จะเป็น ground ขั้วนี้เนี่ยครับเขาต่อกันเนี่ยเราต้องดูจาก capacitor ครับขั้ว C อ่ะขั้ว C ขั้วไหนเป็นขั้วลบตัวนั้นเป็น ground นะครับตรงนั้นเป็น ground นะ ก็เดี๋ยวจะลองยังไงดีนะครับลองดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ประเด็นที่หนึ่งผมจะลองด้วยการเดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมสงสัยที่ SCR นะครับว่า SCR นี่ถ้า SCR เกิดทำงานไม่ได้ทำงานผิดพลาดนะครับ ก็จะตัดต่อของเขาเองก็จะประมาณนี้นะครับตัดต่อของเขาเองก็ผิดพลาดได้ ระบบก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอาจจะปกตินะ อาจจะไม่มีอะไร เราก็ต้องเอา SCR ออกมาดูนะครับลองดูตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้เป็นลบนะครับ อาจจะค่อนข้างวุ่นวายอยู่นะครับเนี่ย SCR ตัวนี้เป็นลบนะ ตัวนี้เป็นขาเกต ตัวนี้เป็น A กับ K ถ้าเราวัดได้โอห์มปีดเขาจะต่อกันไหม เขาก็ไม่ได้ต่อกันนะครับ ไม่ได้ต่อกันนะ มีความต้านทานไหม แต่เขามีความต้านทานครับปกติไม่น่าจะมีความต้านทานนะ อาจจะรั่ว หรืออาจ SCR อาจจะมีปัญหานะครับ ก็เลยต่อกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เปิดไฟนะครับ อ่ะผมเปิดแล้วนะ เปิดเสร็จลองกดปุ่มดูนะครับ ติดนะ ตอนนี้ไฟมาไหมนะครับ ground อยู่ตรงนี้นะครับ ground อยู่ตรงนี้ลองดูนะ เนี่ย ground อยู่ตรงนี้ ไฟมาตรงไหน เอาวัดง่ายครับ วัด contact เลยนะครับวัด contact ดูนะ เนี่ย contact ตรงนี้เขาจะต่อตรงนี้ไหม เนี่ย contact เขาต่อตรงนี้ครับ เนี่ย contact เขาต่อตรงนี้แสดงว่า SCR ทำงานครับ SCR ทำงานแล้วนะครับเนี่ย contact เขาต่ออยู่ตรงนี้ครับ ปกติ contact จะต้องต่ออยู่ตรงนี้ ถ้าผมเอา อะไรมาช็อต contact ดูนะ จะเกิดอะไรขึ้น เราช็อตได้นะครับ contact ตรงนี้เวลาเขาต่อกันเขาจะต่ออย่างนี้เนี่ยครับเนี่ยไฟจะติดเนี่ยไฟจะติด contact นะ อันนี้ต้องไล่วงจรพอสมควรนะครับถึงจะทำอย่างนี้ได้นะ ปกติจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ contact จะติด เนี่ย contact จะติดนะครับเนี่ยเขาจะต่อกันเนี่ยต่อกันอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขามาต่อด้านนี้แทน เขาต่อด้านนี้แทนแสดงว่า SCR นำกระแสครับ SCR ตรงเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยที่วิ่งมาตรงเนี้ยเนี่ยครับ SCR ทำงานครับ SCR ทำงานเรียบร้อยแล้วSCR อาจจะมีปัญหานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ SCR มีปัญหาหรือว่าทำงานไม่ทำงานนี่บางทีเราก็ต้องดูที่ขาเกตเขาปล่อยไฟอะไรไหมนะครับ เขามี 0.6 โวลต์ผมก็วัดไม่ถูกกันเดี๋ยวเอา SCR ออกดูนะครับเอา SCR ออกดูได้เป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคครับเอา SCR ออกเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้วัดนะ ยังไม่ได้วัดนะครับน่าจะมีปัญหาตัว SCR ไหมนะครับ บางทีก็ เรา พลาดเกินไปไหม <laughs> เราดูอะไรที่มันยากเกินไปหรือเปล่านะครับ อ่ะคราวนี้ มาไล่ดูครับคราวนี้มาไล่ดูนะ ตอนนี้เอา SCR ออกแล้วนะครับตรงนี้เป็น ground ตรงนี้เป็น ground นะครับ ไฟตรงนี้เป็นบวกนะครับไฟตรงนี้เป็นบวกนะ เป็นไฟที่จะไหลเข้ามาครบวงจรตรงนี้นะครับให้ครบวงจรนะ ถ้าเมื่อไหร่ถ้าไฟไหลแล้วครบวงจรตรงนี้ก็แสดงว่าเขาทำงานแล้วก็ดึงไฟลง ground ไปประมาณนั้นแล้วรีเลย์ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานครับพอหยุดเสร็จไฟจากบวกตรงนี้มาด้านนี้ได้ไม่ได้นะครับเขาก็มาต่อตรงนี้แทนซึ่งตัวนี้ไม่มีอะไร เขาปล่อยโล่งๆไปนะครับ อ่ะลองดูครับเปิดไปพร้อมๆกัน จะติดไหม3 2 1อ่ะติดนะครับ ติดแล้วติดยาวเลย แสดงว่าเอา SCR ออกแล้วติดยาวน่าจะมีปัญหาครับ อ่ะลองดูครับเราไล่ดูคราวนี้ ตรงนี้เปรียบเป็น ground นะครับ ตรงนี้เป็น ground นะตรงนี้เป็น ground ครับ ไฟมาตรงนี้นะครับ เนี่ยมีทั้งหมด 15-16 โวลต์นะครับ 17 โวลต์นะ วัดคอมก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ ตัวรีเลย์ยังไม่ทำงานครับ ประมาณนี้นะรีเลย์ไม่ทำงาน รีเลย์เนี่ย จะต่อตรงนี้ไหมเนี่ยไม่ได้ต่อครับเนี่ยรีเลย์ไม่ทำงาน พูดง่ายๆรีเลย์ไม่ครบ ground ครับ เนี่ยไม่รีเลย์ไม่ทำงานนะ รีเลย์เขาต่อตรงนี้ครับ เนี่ย รีเลย์เขาต่อตรงนี้มีไฟมานะครับต่อตรงนี้แล้วไฟก็วิ่งมาด้านนี้นะครับ อันนี้ลบนะครับไฟเข้ามาตรงนี้ไฟตรงนี้มาเท่าไหร่13 12 13 โวลต์ซึ่งมันยังเป็น เขายังไม่ได้เป็นไฟกระแสตรงโดยสมบูรณ์เขา ก็ยังดูลักษณะนะครับเขาจะสวิงสวิงสวิงอยู่นะครับยังไม่ได้ผ่าน C นะ เขาก็จะลดแรงดันลงมานะครับเขาจะวิ่งมาด้านนี้นะ วิ่งออกมาด้านนี้ครับวิ่ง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 ออกมาผ่าน R ตัวนี้นะครับ ผ่าน R ตัวนี้นะครับผ่าน R ตัวนี้ จากนั้นก็ ผ่าน C นะครับเนี่ยผ่าน C ผ่าน C แล้วจะนิ่งเลยครับเนี่ยผ่าน C แล้วจะนิ่ง เก็บประจุนะครับ แล้วก็มาเรียงที่รีเลย์ชุดนี้นะครับรีเลย์ชุดนี้วัดได้ประมาณ9โวลต์10โวลต์นะครับก็แสดงว่าทำงานแล้ว นะครับ เนี่ยรีเลย์ชุดนี้ต่อไฟทำงานนะครับ เมื่อไหร่คราวนี้ เมื่อไหร่ที่ SCR ทำงาน เอานี่คร่อมเลยนะครับ ผมจะลองดูนะเขาช็อตกันไหมนะอย่างนี้นะ เนี่ยครับผมจับช็อตเลย เนี่ย ดับนะครับ ดับนะ เนี่ย ดับมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นตัว SCR เนี่ยมีปัญหาเองนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ อ่ะคราวนี้เราไปดู SCR กันครับ เดี๋ยวก็จะลองหาตัวดีๆมาลองอีกทีหนึ่ง